สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะะกลับมาพบกับช่องสาวหวึงเช่นเคยนะคะ วันนี้ให้แนวทางช้าหน่อยเด้อพี่ๆจ๋าเพิ่งถึงบ้านเนาะมาต่างจังหวัดนะคะะก่อนไปรับชมของวันที่สามนะคะ เรามาดูผลของวันที่สองกันก่อนนะคะ วันที่สองเนาะนอยเฉพาะกิจนะคะ ออกหกสามศูนย์ล่างเก้าหนึ่งนะคะ แอดให้เด่นไปที่เจ็ดหนึ่งเก้าเนาะวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ อ่าเด่นที่หนึ่งกับเด่นที่เก้าเรามานะคะ เด่นที่หนึ่งกับเก้าเรามา ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้เก้าหนึ่งนะคะ ในนอยพิเศษนะคะสามสามเก้า ล่างแปดเจ็ดอ่ามาทั้งเด่นเก้าเด่นเจ็ดนะคะ อ่าเด่นเจ็ดแอดให้วิ่งรูดที่เจ็ดเนาะ ล่างนะคะแปดเจ็ดเจ็ดแปดมาตัวที่แอดเน้นในนอยพิเศษนะคะอ่ายินดีด้วยเด้อผู้ใดที่ตามตัวนี้นะคะ แล้วก็เด่นที่เก้ามานะคะ ในรอบปกตินะคะห้าสองสามล่างหนึ่งห้าอ่าเด่นที่หนึ่งมานะคะพี่ๆจ๋า แล้วก็ วี ไอ พี เนาะสี่สองเจ็ดล่างเก้าสี่ สองเจ็ดแอดมีเจ็ดสองนะคะ มาในตัวกลับตัวที่เน้นทั้งสองคู่เลยนะคะ อ่าส่วนเด่นที่เก้าเรามาเนาะเด่นเจ็ดหนึ่งเก้ามาทั้งสามตัวเนาะวิ่งรูดที่เจ็ดมานะคะ เข้าในพิเศษล่างแล้วก็ วี ไอ พี บนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปตามต่อกันของวันที่สามนะคะ วันที่วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ อ่ะแอดก็ยังไม่ได้เขียนเลยแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่สาม ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะอ่าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะอ่าแล้วก็แต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะ แต่ละสูตรลุ้นได้ทั้งสี่นอยนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่ามาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้เนาะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ แอดก็จะมีห้า มีศูนย์ แล้วก็มีสามนะคะ มีห้า มีศูนย์ มีสามเนาะ แอดจะวิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบศูนย์สามารถนำ อ่า ห้ากับสามไปพิจารณาดูนะคะ อ่า ศูนย์นะคะ ก็จะมา ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด แล้วก็ ศูนย์ เก้า นะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแอดปรับกล้องก่อน อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็จะเป็นหมอกๆหน่อย มัวๆหน่อย สำหรับศูนย์นะคะ สำหรับศูนย์ในรอบนี้เนาะ อ่า ศูนย์หนึ่งนะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ พี่ๆจ๋า อ่า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ก็จดไว้แคปไว้เพื่อนำไปเป็นแนวทางนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเนาะ มีตัวที่ชอบค่อยตามนะคะ อ่า คงมองเห็นเนาะ พี่ๆจ๋า คงมองเห็นเนาะ แอดก็พยายามเขียนตัวใหญ่ให้แล้ว อ่า ดูท้ายคลิปนะคะ จะได้จดไว้แคปไว้ได้เต็มจอเลยนะคะ อ่า แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ